ว่าเอาบ่เอา มันก็ตอบยากดังนั้นผมขอคำว่าอาจารย์ว่าสิทุนถามผมว่าเอาบ่เอาผมขอคำว่าผมบ่ตอบนะมือเนาะครับเนาะผมบ่ตอบนะครับอันนี้ผมบ่ตอบนะครับ เอาบ่แม่นบ่เอาบ่แม่นขอบ่ตอบนะครับ ขอให้ผมเป็นคนกลางก่อนนะครับ
เรียกมานี่น้องพี่น้อง แล้วหมอจะเป็นออกที่ท่าน
ว่าดีแม่นบ่ครับ อ่ามันก็ต้องมีส่วนดีส่วนเสียเขาก็บ่รับประกันเต็มร้อยดอกว่า มันต้องมีผลเสียแม่นบ่ล่ะผมก็ไปอบรม ผมก็คงจะตอบได้ส่ำนั้นล่ะน้องบาส จุดยืนอ้ายก็คืออยู่ข้างเคียงประชาชนนั่นแหละ อ่ามันมีอยู่สองฝ่ายนะครับ ฝ่ายคัดค้านนะครับก็ฝ่ายเอา เสียผมไปเข่าข้างใดข้างหนึ่งก็คงเป็นไปได้ยากเพราะว่าผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผมต้องเป็นกลาง
ธรรมดานะครับ
ครับผม
ตอนจะเปลี่ยนกันนกกะวายบัดได้เป็นแล้วก็ย่างซื่อๆแม่นบ่พี่น้อง เอาบ่มา ครับนี่แหละคือเสียงน้อยๆของชาวตำบลสันทรายงามลูกหลานคนอีสานนะครับที่ออกมามือนี้นะครับ เพื่ออยากให้นายเพิ่นรับรู้ว่าหมู่เฮาทุกข์ร้อนใจคักนะครับ อีกบ่กี่ปีหมู่ผมที่มีอายุอยู่ปูนี้คงสิบ่ อยากเห็นโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นในตำบลสันทรายงามเฮาดอกครับ เพราะตำบลสันทรายงามเป็นตำบลที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดการเกษตรนะครับทำมาค้าขาย ถ้าเฮายังนะครับซึ่งสิเป็น คนใหม่ขึ้นมากก็สิบ่มีศักยภาพนะครับทางด้านมันสมองทางด้านการพัฒนาการทางสรีระต่างๆฉะนั้นแล้วฝากทางนายเพิ่นนะครับเด้อ ว่าลูกหลานเดือดร้อนเดือดร้อนคักๆเดือดร้อนบ่
เราไม่เอาโรงงานขยะ เราไม่เอาโรงงานขยะ อ่า เราขอให้ท่านเปิดเวทีให้เราพูดคุยกันท่านก็ไม่เปิด เราขอให้เทศบาลเปิดสภาเทศบาลก็ไม่เปิด เราขอให้เทศบาลเปิดเวทีให้พูดคุยกันหาทางออกเทศบาลก็ไม่เปิด วันนี้เราจึงมาใช่ไหม เรามาทำไม เราไม่เอา ไม่เอาอะไร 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 นายอำเภอครับ ลงมาฟังพวกเราเปิดเวที ให้พวกเราได้พูดได้คุยหาทางออกร่วมกัน นะครับ ถ้าหากว่าเราคุยกันที่นี่ไม่จบเราจะไปไหนกัน เราจะไปไหนกัน เราจะไปศาลากลางใช่ไหม อ่า พวกเราครับ โรงงานไฟฟ้าขยะขนาด เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์ เพิ่นบอกว่าความเจริญจะเอาบ่ความเจริญเอาบ่ เออเพิ่นบอกว่าโรงงาน เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์มูลค่า สองพัน ล้าน เอาบ่เอา เป็นอย่างจึงบ่เอา มันเหม็น มันอันตราย อ่าเพราะฉะนั้นท่านนายอำเภอครับขอกราบวิงวอนท่านนะครับในฐานะที่ท่านเป็นพ่อเมืองนะครับ ลงมาช่วยดูแลพวกเราหน่อย นะครับไม่จำเป็นเราไม่อยากมาครับ เรารู้ว่าเราพึ่งท่านได้เราจึงมาใช่ไหม เรารู้ว่าเราพึ่งนายอำเภอได้เราจึงมาใช่ไหม เอาปรบมือให้กำลังใจนายอำเภอหน่อย เอาปรบมือดังๆ ดังๆอ่าเมื่อเช้าไปเทศบาลมาแล้วใช่ไหมครับ เขาออกมาหาท่านไหม ไม่ออกมาเลยทำไมเขาไม่ออกมา เออควรจะมีไหมเทศบาลแบบนี้ควรจะมีไหม เออ